เปิดไปทำหมันนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก่อนก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้ากราบขอบพระคุณท่าน เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยสนับสนุนมานะคะ ให้เปิดได้ทำหมันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มาตอนรับจะรับเปิดกลับบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ถ้าใส่คอล่านี้เปลี่ยนออกให้ค่ะ จะได้กินอาหารง่ายนะคะ ที่คุณยายหมอส่งมาให้อ่าน้องตุ๊กตา แต่ว่าน้องตุ๊กตาใส่ไม่ได้เพราะเขาตัวเล็กมากนะคะ ก็มีประโยชน์แล้วนะคะ ได้ใช้แล้ว อุ้ยหน้าบูด หน้าบูดโกรธแม่แล้วค่ะ แม่พาไปทำหมันอ่ะ โกรธแล้ว อยู่ในกรงก่อนนะลูกนะ เพราะว่าหนูไปทำหมันมานะคะ ไปเล่นที่ไหนไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ดีละ สองสามวันแข็งแรงแล้ว กราบขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาเปิดนะคะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เจ้าตุ๊กตาน้อยนะคะ ดูพุงเขานะคะแม่นุกก็คิดว่าพรุ่งนี้ถ้าแดดร่มลมตกแม่นุกจะอาบน้ำผสมน้ำยาฆ่าเชื้อราให้เขานะคะ ก็วันนี้ก็วันนี้ก็ทั้งวันเลยค่ะ รอเปิดอยู่ในเมืองไม่ได้กลับเข้ามานะคะ ก็มันเที่ยวกลับเที่ยวไปเที่ยวมาก็เปลืองเปลืองค่ารถนะคะ ก็เลยเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวนุกจะพาไปอ่ามันจะมีคลิปที่นุกไปบ้านน้องแจนด้วยนะคะอ่ามันจะเลื่อนไปเรื่อยนะคะ อันนี้ก็เด็กๆรอกินอาหารกันนะคะอ่ามันจะเป็นบางช่วงที่เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ครึ้มอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สีเทาทำหมันแล้วนะคะ โอ้โห ถ้าสีเทาไม่ได้ทำหมันนี่ยุ่งยุ่งกองร้อยเลยนะคะ <laughs> ป่านนี้ท้องแล้วนะคะ ก็เราได้ทำบุญร่วมกันแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้คือคุณน้านะคะ คุณน้าให้นุกไปซื้ออาหารสิบกิโลนะคะ อาหารเม็ดหมาให้เมื่อวานนี้นะคะ นุกซื้อ นุกซื้อเมื่อวานนี้ให้บ้านน้องแจนนะคะ เดี๋ยวพาไปบ้านน้องแจนแล้วพาไปดูบ้านบ้านของนุกด้วยอ่านี่นะคะ น้องแจนเขาก็เลี้ยงหมาจรเอาไว้อยู่นะคะ สองสามตัวนะคะ จากที่เอ่อเจ้าสามแสนได้จากไปแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณน้าอีกครั้งค่ะ ขอให้คุณน้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนี่เขาก็อยู่ตามอัตภาพนะคะ เขาไม่ใช้แก๊สนะคะ เขาใช้ฟืนใช้อะไร เก็บตามธรรมชาติมาเป็นเชื้อเพลิงนะคะ อันนี้ก็เลยมันอยู่ใกล้กันเนาะ บ้านน้องแจนกับบ้านไม้หลังเก่าที่นุกเคยอยู่เนาะ ก็เลยแวะมา เยี่ยมลุงมาดู มาหาพี่หาน้องนะคะ สรุปแล้วทางทางทางหมู่บ้านเก่าจะเป็นพี่น้องทางแม่นะคะ แม่จะอยู่หมู่บ้านนี้ แล้วพ่อจะอยู่หมู่บ้านที่นุกอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ บ้านที่นุกเคยอยู่กับถุงทองแล้วก็แม่สามสีนะคะ แม่สามสีเอาไปฝังไว้ตรงนู้นนะคะ ที่น้องจากไปแล้วนะคะ ในสวน ซึ่งสามสีจะชอบที่นี่มากนะคะ สามสีเขาชอบที่นี่มากค่ะ แม่นุกเลี้ยงเขามาแม่นุกรู้ดี เพราะว่า เขาจะไปไหนก็ได้ ตอนนั้นน่ะ เขาก็อยู่บริเวณเนี้ย เพราะว่านุกไม่ไม่ได้รู้เรื่องระบบปิดระบบเปิดทำหมันวัคซีนนะคะ ตอนที่นุกเลี้ยงแม่สามสีนะคะ พอไปอยู่บ้านหลังใหม่ ก็ค่อยได้อยู่ระบบปิดได้ทำหมันได้อะไรนะคะ ถ้านุกไม่อยู่มันก็จะเป็นสภาพที่แบบ มีอะไรรกๆหน่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยพาไปชมบรรยากาศนิดนึงนะคะ นุกกลับมานุกก็รีบตัดต่อคลิปนะคะ ให้ได้ชมกันแล้วก็ไฝนะคะ ไฝ ไฝก็พบหมอนะคะ ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ไฝยังไม่ดีขึ้นยังทรงๆนะคะ อืม แม่นุกก็ รักษาเขาไปตามอาการนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ